หลวงพ่อครับ มีคำถามอีกคำถามหนึ่งถกเถียงกันมายาวนานมากครับ สวดมนต์หรือนั่งสมาธิได้บุญมากกว่ากัน
เอ่อเมื่อกี้พิธีกรถามว่าถกเถียง
ครับ
ใครถกเถียงใคร
คือผมเห็นมีมีคลิปใน YouTube
อ่า
อ่าแล้วเขาก็จะจั่วหัวกันอะไรประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายก็จะมีคอมเมนต์
อ่า อ่า
บอกว่าจริงๆแล้วคือสวดมนต์น่ะไม่มีหรอกสมัยพุทธเจ้าก็คือไอ้คำทั้งหมดก็เป็นคำพูดของพุทธเจ้าเขาไม่ได้มีการสวดอะไรกันและพุทธเจ้าไม่ได้แบบให้มาให้มานั่งสวดมนต์ภาวนากัน
อ่า อ่า
ไอ้นี่ไม่รู้ไอ้คนที่พูดนี่รู้จริงรู้ไม่จริงนะฮะ
อ่า
แล้วก็จะมีคนนึงเขาบอกว่าก็ต้องนั่งสมาธิก็นั่งไปเนี่ยคือเป็นทางตรงอ่าคืออย่าไปทางอ้อมเพราะว่าสุดท้ายนี่คือจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาคือท่านต้องการให้ไปหลุดพ้นไปนิพพาน
อ่า อ่า
ถ้าเกิดเที่ยวไปนั่งสวดมนต์แล้วไปนั่งทำอะไรกันอยู่เนี่ยไปบูชาเทพอะไรเงี้ยนะคือ
อ่า
<laughs> มันมันก็จะมีแบบไปกระทบทุกคนเลยครับเนี่ย
ขอถามบ้างได้ไหม
ครับ
คนที่พูดกลุ่มที่พูดนั้นน่ะ บรรลุนิพพานหรือยัง
น่าจะไม่ไม่แน่นอนหลวงพ่อ
คือถามนี่ไม่ได้ต้องการคำตอบนะ
ครับ
แต่กำลังจะบอกว่าการปฏิบัติในครั้งพระพุทธกาลถ้าท่านผู้พูดพูดว่าไม่มีการสวดมนต์ก็ถูกนะ
อืม ครับ
เพราะว่าคำว่ามนต์ในที่นี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้า คือคือต้องอธิบายความให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้เข้าใจก่อนว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยเกิดในดินแดนที่เป็นนักปราชญ์
ครับ
ประเทศอินเดียนี่คือนักปราชญ์นะฮะ
อืม
แล้วก็มีหลากหลายความเชื่อหลากหลายลัทธิ
ครับ
รวมมาเป็นศาสนาเนี่ย มีการโจมตีกันบ้างมีการไม่โจมตีกันบ้างอยู่ร่วมกัน
อืม
แต่ที่แน่ๆพระพุทธศาสนานั้นไม่โจมตีใคร
อืม
รู้ได้อย่างไรรู้ได้หลักในโอวาทปาติโมกข์ไง
ยังไงหลวงพ่อ
พุทธเจ้าตรัสเรื่องโอวาทปาติโมกข์เนี่ยในสอนพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์
ครับ
ที่ วัดพระเวฬุวันกรุงราชคฤห์
อืม
ในการจะส่ง พระสงฆ์ไปประกาศพระศาสนามันต้องมีธรรมนูญ
ครับ
มีหลักที่เหมือนกัน
อืม
ถ้าพูดในสำนวนสมัยใหม่นี่พระองค์ทรงให้ หลักการสาม
ครับ
อุดมการณ์สี่วิธีการหก
อืม
หลักการคือสามข้อ
ครับ
เอาหลักเนี้ยไปเผยแผ่ แล้วไปพูดที่ไหนไปพูดในชาติไหนก็พูดให้ตรงกันนี้
อืม
อุดมการณ์คือเป้าหมายมีสี่ข้อ
ครับ
กล่าวโดยวิธีการเพื่อเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ
ครับ
เริ่มต้นเลยอโนบวาโท
ครับ
อย่ากล่าวร้าย
อ๋อ
อย่ากล่าวหา
นี่คือข้อแรกเลยนะ
ข้อแรกเลยฮะ
โอ
ดังนั้นพระพุทธศาสนาเนี่ย
้
ถ้าเริ่มต้นจากไม่กล่าวร้ายนะนั่นคือคำสอนทางพุทธศาสนา
ครับ
แต่ถ้ากล่าวร้ายเนี่ยไม่ใช่ละคืออนุปวาโทคือไม่กล่าวร้าย
อืม อืม ครับ
ไม่ไม่กล่าวถึงบุคคลอื่นในทางร้ายในทางเสื่อมเสีย
อ๋อ
ในทางหมิ่นด้อยค่า
ครับ
อนุปคาโตไม่ใช้กำลัง
โอ
ไม่ทำร้าย
้ โอ้
ไม่ทำร้าย
ครับ
สามปาติโมเขจะสังวโร
ครับ
ระมัดระวังในข้อวัดปฏิบัติในศีลของตน
อื
อ่า
ม
คุณถือศีลห้า
ครับ
คุณถือศีลแปดคุณจะไปดูจะไปดูถูกคนถือศีลห้า
อ๋อ
พระบวชศีลมากกว่าจะไปดูถูกโยม
ครับ
ก็ให้ให้สำรวมระวังในในในศีลของตน
คือทำตัวเองให้ถึงพร้อมก่อน
ถูกต้อง
อ๋อ
ข้อสุดท้ายอธิจิตเตจะอาโยโคมันทำความเพียรเนืองๆ
อืม
ความเพียรที่ว่านี่แหละก็มาอยู่ในเรื่องของการสวดมนต์และนั่งสมาธิ
อ๋อ
ทีนี้เมื่อพระพุทธองค์ทรงพระชนอยู่ การฟังธรรมก็มีโอกาส
ครับ
ไม่มีโอกาสโดยตรงก็โดยอ้อมคือฟังจากอาจารย์อาจารย์ไปฟังจากพระพุทธเจ้า
ครับ อืม
ทีนี้เมื่อวันเวลาผ่านไป
ครับ
ทำยังไงจะให้จำได้
อื
ก็มีวิธีเดียวเท่านั้นคือท่องไว้
ม ครับ ครับ
เมื่อท่องไปท่องไปท่องไปเกิดความจำ
อืม
ความจำก็คือผู้ท่องก็เข้าใจนะเพราะเป็นภาษาตนเองแล้วคนฟังก็เข้าใจ
ครับ อา
นะ ทีนี้ถ้าเกิดไม่ท่องมันลืม
อ๋อ
มันลืม ทีนี้การท่องคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั้นตรัสความที่พระองค์เป็นกวีด้วยนะ
ครับ
พระองค์เวลาตรัสตรัสสองลักษณะ
อืม
หนึ่งตรัสตรัสร้อยแก้วเป็นเรื่องราว
ครับ อืม
อย่างบทพระธรรมจักรเนี่ยเป็นร้อยแก้ว
อ๋อ
ทีนี้บางครั้งพระพุทธองค์ตรัสเป็นกลอน
อืม
เป็นกลอนเรียกร้อยกรอง
ครับ
ที่บางคนไทยบอกไปเรียนคาถาอาคมก็คือไปท่องในสิ่งเหล่านี้แหละ
อา อา เอาหลวงพ่อ แล้วงั้นผมถามงี้ การที่ว่าได้ ได้สาธยายมนต์ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เนี่ย เอาจริง ๆ แล้วคือก็เป็น ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง
ก็ก็เป็นบุญในหมวดภาวนามัยเนี่ยคือเมื่อกี้กำลังจะอธิบายรวม
อืม ครับ
ที่คำถามแรกนะว่า
ครับ
สวดมนต์กับทำสมาธิอันไหนดีกว่า
ครับ
กำลังจะอธิบายให้เห็นชัดว่าการสวดมนต์การสาธยายนั้นวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ใจสงบ
อืม
ก็เป็นลำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติ
อื
ระลึกถึงพระธรรมก็เป็นธรรมานุสติ
ม ครับ
ระลึกถึงพระสงฆ์ก็เป็นสังขานุสติ
อืม
ก็เป็นองค์พระกรรมฐานสี่สิบข้อในคำสอนอยู่แล้วนะ
ครับ
ทีนี้ส่วนการนั่งที่ไม่สวด
อืม
ก็เป็นการปิดทวารตาคือปิดจักษุทวาร
ครับ
ส่วนหูคงจะปิดไม่ได้เพราะเสียงมันต้องเข้ามา
ครับ
มโนทวารก็คือใจก็เปิด
อืม
ถ้าพูดตามหลักแล้วการสวดมนต์กับการนั่งภาวนาทำสมาธิเนี่ย
ครับ
คืออันเดียวกัน
อืม
คืออยู่ในหมวดบุญหมวดเดียวกัน
ครับ
คือภาวนามัยกุศล
ครับ
จะบอกว่าได้บุญมากได้บุญน้อยเนี่ยก็คงจะตัดสินยาก
ครับ
แต่ถ้าผู้ปฏิบัตินั้นเลื่อมใสทั้งคู่เลย
ครับ
ทั้งการสวดมนต์ทั้งการนั่งสมาธิ
อืม
แล้วมีครูบาอาจารย์คอยแนะคอยนำ
ครับ
เขาก็จะก้าวหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆไป
มันมี มันมีคอมเมนต์หนึ่งผมจำได้หลวงพ่อ เขาบอกว่า ยังไงนั่งสมาธิต้องดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าคือไม่มีใครสวดมนต์แล้วก็บรรลุธรรม
อ่ะก็ถูกก็ถูกก็คือ
มา
คือพูดยังไงก็ได้ถ้าเราไม่เห็นด้วย
ครับอืม
สิ่งที่เราไม่เห็นด้วยมันไม่ดีทั้งนั้นแหละถ้าเราจะเอาเอาเอามาพูดกันนะ
อ่า คือหาเหตุผลมา
ถูกต้องอ่าถูกต้องหมด
support ในสิ่งที่เราคิด อืม
ถ้าบอกว่าคนสวดมนต์ไม่บรรลุธรรมก็ ก็ก็ต้องตอบไปตรงๆว่าเขาไม่ได้สวดเพื่อบรรลุธรรมเนี่ย
อืม <chuckles>
เขาสวดเพื่อการเตรียมตัว เหมือนเราปรับหน้าดินนะปรับหน้าดินไม่ใช่การสร้างบ้านนะแต่ถ้าไม่ปรับหน้าดินมันสร้างบ้านไม่ได้นะ
อืม ครับ อืม อื
ก็ปรับหน้าดินหน่อยเรียบร้อยเข็มมาลงได้
ม ครับ ฮะ
ดังนั้นการสวดมนต์คือการปรับดินปรับพื้นที่จิตใจให้ราบเรียบให้สงบ
อืม คือสวดให้เป็นกำลังใช่ไหมหลวงพ่อ
ก็เป็นการสร้างบารมีนะสร้างบารมีเพราะว่าเขายังอ่อนอยู่
ครับ อ่า
ก็ขอให้เห็นใจเห็นใจให้เข้าใจตามเป็นจริงทุกศาสนามีมีคำสอนในหมวดนี้
อืม ครับ
ทุกศาสนาเลย
อืม
มีคำสอนในเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เจือจานช่วยเหลือสังคม
ครับ
ไม่มีศาสนาไหนหรอกที่สอนให้ตัดช่องน้อยแต่พอตัวส่วนผู้ที่อ่อนๆอยู่
อืม ครับ
พวกบัวเหล่าสามเหล่าสี่ก็
อา
ทยอยทยอยไปอย่างนี้ ไม่ดีกว่าเลยเราเราอยู่ร่วมกันอย่างเนี้ยไม่ดีกว่าเลย
อืม อืม คลิกเลยหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ